ครับ มาครับ รอบนี้ แกงเห็ดขอนขาวกับเห็ดเฟียงผสมกัน ตะไคร้ พริก หอมแดง ใส่ลงไปเลย เห็ด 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 เห็ดขอนขาว แล้วก็เห็ดฟาง ใส่เข้าไป มื้อนี้สิใส่นี่นำ แหนงหน่อไม้ฝรั่ง อืม อาหารไม่มีผิดไม่มีถูกครับ มีหยังเหลือในตู้เย็นใส่เข้าไปนี่ หน่อไม้ฝรั่งอ่อนๆ นี่ น้อยๆ มีแกงเห็ดฟางใส่เห็ดขอนขาว แล้วก็มีแจ่วเห็ดฟางนะครับผม คั่วมันสิเป็นสีดำเห็นบ่ คั่วมันไหม้ คั่วทุกอย่างไหม้ มันหอม มันเป็นน้ำปลาร้าบ้านๆ เอ้า เค็มก็เค็ม <laughs> อย่าเค็มเด้อ มันบ่ค่อยเค็มหรอกผมปลาแดก มันจะนัว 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 อืม ชิมอีก โอ้ พื้นบ้านเรามันต้องเกลือนะครับผม เค็มบ่ เค็ม <laughs> อื้อหือ อร่อยมาก อืม หอมเห็ดฟางมากๆ แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไป หน่อไม้ฝรั่งสุกเร็วนะครับ นี่เลย เป็นไง เป็นไง สีสันออกแล้วใช่ไหม อืม นี่ไงพี่ หน่อไม้ฝรั่งอ่อนๆ นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก <laughs> ข้าวคั่วเล็กน้อยนะครับผม นี่ นี่เลย นี่ หอมกลิ่นข้าวคั่วน้อยๆ คุณตู่ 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 คุณตู่ก็ขาดแคลนเหลือเกิน มันแล้ง พอได้กิน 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 นี่เลยครับ เป็นไง น่ากินไหม ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ บ๊ายบาย